สวัสดีแอฟริกาใต้ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ลำซ้ำหัวเราะลาฟวิ่งละ ก็อยู่กับพี่ดำวันนี้ท่านผู้ชมมาย้ายกองฟืนให้พี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านนวดสปาแอฟริกาใต้นะคะ ทุกท่านก็จะทาสีจะก่อจะฉาบจะปรับปรุงไม่ได้ท่านผู้ชม พี่ก็เลยย้ายกองฟืนออกนะคะ กองใหญ่มากท่านผู้ชมอันนี้ก็เสร็จไปเกินกว่าครึ่งแล้วนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวตามไปดูท่านผู้ชมจะเที่ยงแล้วนะคะ พี่ดำก็ทำการย้ายใกล้เสร็จแล้วค่ะ ทำงานย้ายฟืนเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะไปปลูกหญ้าต่อ Let's go ลันซัมไปโอ้ <laughs> too full <laughs> you love full full นะ โอเค ไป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  ไปท่านผู้ชม เย้สวนผักพี่กัญญาท่านผู้ชม เยอะแยะเลยนะ อุ้ยมีผึ้งท่านผู้ชมนะคะ เดินผ่านพี่โดนต่อยโดนตอดละ ก็กลัวนะคะ ด้านบนท่านผู้ชมก็มองไม่เห็นเนาะพี่ก็สาดกล้องเข้าไปในใต้บ้านไม้นะคะ โอ้ยฟืนเยอะแยะเลยท่านผู้ชมจะเก็บรักษายังไง ก็จะหาซื้อผ้ายางนะคะ มาคลุมนะคะ ก็นี่ใช้เข้าไปหน้าหนาวท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนท่านผู้ชมที่แอฟริกาใต้ของเรา โอ้ยยาวเหยียดเลยท่านผู้ชม เยอะมาก ต้นไม้ตั้งสามต้นท่านผู้ชม ช่วงที่ปรับปรุงบ้านนะคะ ที่เราซื้อบ้านใหม่กัน แล้วก็ต้นไม้จะล้มล้มทับบ้านนะคะ พวกเราก็ตัดไม้นะคะ ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าท่านผู้ชมตัดไม้เอ่อเพื่อรักษาบ้านนะคะ ยาวถึงโน่นท่านผู้ชม ฟืนเรา พี่ดำชอบมากท่านผู้ชมนะคะ บ้านหลังไหนนะคะ ขาดแคลนคนงาน พี่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พี่เนี่ยงูปลาปลายังพูดได้กว่าพี่ดำนะ เขาขยันมากท่านผู้ชม เก่งขยันทำงานไม่หยุดขมุกขม้นนะท่านผู้ชม พี่แบบโอ้ยสงสารมากนะคะทำงาน เนี่ยพี่ต้องแถมให้ตลอดเลยนะคะสิบยี่สิบเนี่ยพี่แถมให้ <laughs> ชอบการทำงานท่านผู้ชม ไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะคะ พี่เขาก็ซื่อสัตย์ในการทำงานนะคะ ชอบชอบมากดูแลเขาดีๆท่านผู้ชม เจอคนงานดีๆ ขยันขยันเนาะ สวนผักท่านผู้ชม <laughs> กำลังขึ้นงาม เดี๋ยวจะทำการย้ายโหระพาอยู่ท่านผู้ชม นี่ก็กำลังขึ้นผักกาด นะคะ อ้าวทำไปเดี๋ยวพี่จะเก็บภาพ ฝนกำลังมาท่านผู้ชมดูท้องฟ้า ประเทศแอฟริกาใต้ บ้านนวดแอฟริกานะคะท่านผู้ชม บ้านนวดสปา พี่กัญญาก็อยู่แบบพี่แบบน้องท่านผู้ชมช่วงนี้ก็หยุดปรับปรุงท่านผู้ชมหยุดพักผ่อนปรับปรุงนะคะ อันนี้บ้านไม้บ้านพักคนงานนะคะท่านผู้ชม ยืนเก็บภาพหน่อย ฝนจะมาแล้วอุ้ยชอบฟืนเยอะ เยอะมากไม่ขาดแคลนไม่ขัดสน เยอะจริงๆ